เข้าสู่ช่วงของ Fund Hunting นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสายกับทางด้านคุณชาวุฒิแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณชาวุฒิครับ
สวัสดีครับ
ครับดูเหมือนว่าสถานการณ์ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของโควิดในประเทศ ค่อยๆ ปรับตัวดีขึ้น เล็กน้อยดีกว่า ใช้คำว่าเล็กน้อยดีกว่านะครับผม
ครับ
ตรงนี้ตัวของคุณชาวุฒิมีมุมมองอย่างไรบ้างครับ เกี่ยวกับเรื่องของที่จะมีผลต่อต่อเศรษฐกิจในช่วงของปลายปีนี้
ครับในภาพรวมเศรษฐกิจนะครับก็จากการปรับประมาณการล่าสุดนะครับผลกระทบใน ในรอบนี้นี่น่าจะค่อนข้างจะ ยืดเยื้อนะครับถึงแม้ว่ามีสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับแต่กว่าที่เศรษฐกิจนี้จะเริ่ม
ครับ ครับผม อืม
กลับสู่สภาวะปกติต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับเลยจะทำให้การเติบโตในแง่ของ
อืม
จี ดี พี ของของของไทยในปีนี้
ครับ
น่าจะโตสักราวๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืมครับผม
นะครับ ก็ยังคงจะได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะอยู่ครับ
ครับผมครับ ทีนี้ถ้าในภาวะตลาดแบบนี้นะครับ ยังยังอาจจะยังมองไม่เห็นความชัดเจนมากนักนะครับผม ในแง่ของการลงทุนเองนะครับ ในภาวะที่ที่เศรษฐกิจที่มันที่มันฟื้นตัวแบบ ที่แตกต่างกันแบบนี้เรามีคำแนะนำอย่างไรบ้างครับ
ครับเออในในส่วนของการลงทุนนะครับโดยเฉพาะการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยจะเป็นลักษณะที่พยายามที่จะมองไปข้างหน้านะครับ
อืม
อย่างสังเกตดูว่าในช่วงประมาณสัก สามสี่ วันเนี่ยหุ้นไทยนี่ปรับตัวดีขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ อืม ครับผม
เนื่องจากว่าเขาพยายามที่จะ ตลาดพยายามที่จะมองภาพไปข้างหน้านะครับว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดการการระบาดนี้ที่คลี่คลายนะครับตัวเศรษฐกิจก็น่าจะกลับฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับฉะนั้นนี่ลักษณะของการลงทุนเนี่ยก็ยังจำเป็นที่จะต้องสะท้อน
ครับ อืม
มุมมองในส่วนนี้นะครับในการทำความเข้าใจกับตลาดนะครับแต่ถ้ามองภาพรวมไปในต่างประเทศเนี่ย
ครับผม อืม
ก็ยังคิดว่าในทั่วโลกนี่ครับยังสามารถจะเติบโตได้อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับเพียงแต่ว่าจะมีปัจจัยเสี่ยงที่จะต้องมาพิจารณามากขึ้น
ครับผม อืมครับผม
นะครับ โดยรวมแล้วก็คิดว่าเศรษฐกิจประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยนำโดยพวกสหรัฐยุโรปนี้จะเติบโตได้ดีกว่านะครับของพวกประเทศกำลังพัฒนาครับ
อืม ครับผมครับอย่างดัชนีเองนะครับ ก่อนหน้านี้เองก็ลงไปอยู่แถวๆ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะครับ ก่อนที่จะดีดกลับมาที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุด ตรงนี้ถือว่าตอบรับเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยเชิงบวกที่ที่เกิดขึ้นภายในประเทศไปไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วครับ
จริงๆถือว่าตอบรับไปได้ค่อนค่อนข้างเยอะแล้วนะครับทีนี้ประเด็นก็คือถ้าเกิดเศรษฐกิจเกิดฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ย
อืมครับผม ครับ
นะครับแล้ว ลักษณะของหุ้นนะครับที่ที่ที่ ลงทุนอยู่เนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะของการฟื้นตัวตามภาวะเศรษฐกิจแล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตในอนาคตมากน้อยแค่ไหนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นปัจจัยที่เราควรจะต้องคำนึงถึงนะครับเพราะว่าถ้าเราดูในแง่ของตัวเลขผลประกอบการนะครับโดย
อืม ครับผม ครับ
โดยรวมเนี่ยก็ยังถือว่ายังไม่ได้ฟื้นตัวดีเท่าที่ควร
อืม ครับผม ครับ ตอนนี้ แต่ละกลุ่มเองเนี่ย กลุ่มธุรกิจในตลาดหลักทรัพย์เองก็มีความเสี่ยงที่แตกต่างกันนะครับ ตรงนี้เราเรามีมุมมองอย่างไรบ้างครับว่ากลุ่มไหนที่ดูแล้ว ตอนนี้ลงทุนแล้วยังอาจจะยังมีความเสี่ยงอยู่ หรือกลุ่มไหนที่ดูแล้วอาจจะค่อนข้างที่จะปลอดภัย
ครับในในกลุ่มที่ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับอยากให้มองเป็นสองส่วนนะครับมันจะมีกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ค่อนข้างจะมีความอ่อนไหวกับอัตราดอกเบี้ยนะครับ
ครับผม อืม ครับผม ครับอืม
โดยเฉพาะ กลุ่มธุรกิจที่อาจจะยังไม่ได้ถึงกับขั้นมีกำไรมากนะครับแล้วหรือว่าอาจจะ ยังขาดทุนอยู่แต่ว่า ที่ผ่านมานี่ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เนี่ยส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าสภาวะนโยบายการเงินที่ค่อนข้างจะเป็นแบบผ่อนแบบผ่อนคลายนะครับอันนี้โดยเฉพาะในหุ้นหุ้นในหุ้นในต่างประเทศนะครับเนื่องจากว่า
ครับผมครับ
กำลังจะมี จริงๆจริงๆมีการประชุมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะจบในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็คือการประชุม
อืม
แจ็คสันโฮลนะครับซึ่งตลาดก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีการลดมาตรการกระตุ้นเชิงปริมาณนะครับตรงนี้เนี่ยกลุ่มที่อ่อนไหวเกี่ยวกับพวกอัตราดอกเบี้ยนะครับถ้าเกิดดอกเบี้ยหันกลับมาเป็นขาขึ้นเนี่ยกลุ่มพวกนี้จะต้องระมัดระวังนะครับก็โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มของที่เป็น
อืมครับผม ครับผม ครับผม
เกี่ยวเกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีที่
อืม
มีการเติบโตค่อนข้างดีแต่ยังยังยังไม่ได้มีกำไรครับเติบโตแต่รายได้
ครับผม ครับ
นะครับกลุ่มพวกนี้ก็จะอ่อนไหวอยู่พอสมควรครับ
อืมทีนี้อาจจะลองเปรียบเทียบดูได้ไหมครับว่าถ้าสมมุติว่าในตลาดหุ้นตอนนี้เองมันก็อาจจะมีบางกลุ่มที่ไม่มีความเสี่ยงบางกลุ่มก็อาจจะยังพอดูแล้วค่อนข้างที่จะปลอดภัยสามารถที่ลงทุนต่อได้ทีนี้หากเทียบในแง่ของตลาดเงินเองนะครับผมการลงทุนในตราสารหนี้หรือแรงต่างตรงนี้ตอนนี้เรามองเรื่องของดอกเบี้ยไว้ไว้อย่างไรบ้างครับผลตอบแทนระหว่างตลาดเงินกับการเข้าลงทุนในตลาดหุ้นตอนนี้
ครับจริงๆแล้วเรามองอย่างอย่างส่วนของตราสารหนี้นะครับก็ยังค่อนข้างจะให้น้ำหนักการน้อยกว่าเฉลี่ยนะครับสาเหตุส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าพอดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเนี่ยครับการการลงในการลงทุนในตราสารหนี้ที่เราเราต้องเอาเงินไปลงทุนในภาวะดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำแล้วพอดอกเบี้ยขึ้นเราเราจะเสียประโยชน์เนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับผม
นะครับก็ยังยังไม่ได้เหมาะที่จะลงทุนในตราสารหนี้เท่าไหร่นะครับฉะนั้นในแง่ของการจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยเราก็อยากจะมุ่งเน้นไปที่การลงทุนในตราสารที่ยังน่าจะมี
อืมครับ
upside หรือว่ามี
อืม
น่าจะให้ผลตอบแทนที่ที่ดีกว่านะครับก็ยังน่าจะเป็นตราสารทุนอยู่เพียงแต่จำเป็นที่จะต้องเลือก
ครับผม ครับผม
กลุ่มของหุ้นนะครับโดยภาพรวมนี่จริงเรายังคิดว่าหุ้นที่มีคุณภาพแล้วก็สามารถเติบโตได้
ครับ ครับผม
นะครับก็คือตัวบริษัทเองนี่มีกำไรอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะเติบโตในแง่ของกำไรได้ค่อนข้างจะต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าราคาของหุ้นพวกนี้
อืม
ยังไม่ใช่เป็นหุ้นที่มีราคาถูกนะครับแต่ว่า
ครับ
มันก็ยังน่าจะมีทิศทางในในเชิงบวกนะครับกับภาวะการลงทุนโดยภาพรวมตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีการลด
ครับผม
ปริมาณการซื้อขายลงนะครับอาจจะมีลักษณะของ
อืม
คิว อี taper ลงมานะครับแต่ว่าภาพรวมในตลาดนี่ยัง support การลงทุนในตลาดหุ้นอยู่ นะครับ
ครับผมครับสัดส่วนคุณเป็นอย่างไรดีครับผมระหว่างตราสารหนี้ตราสารทุนแล้วก็ดูสินทรัพย์อื่นๆตอนนี้
ครับตอนนี้ยังอยากให้เน้นลงทุนในตราสารทุนมากกว่าตราสารหนี้นะครับสัดส่วน
เป็นหลักเลยนะครับผม อืม
ถ้ารับความเสี่ยงได้ดีในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับอยากจะแนะนำว่า มี สัดส่วนสัก หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในตราสารทุนนะครับแล้วก็สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม ครับ
ในตราสารหนี้นะครับ
ครับผมครับตอนนี้เรามีกองทุนไหนมาแนะนำให้กับทางด้านคุณผู้ชมบ้างครับที่ดูแลให้เหมาะสมกับการลงทุนที่คุณชาวุฒิแนะนำมาครับ
ครับโดยรวมนะครับก็ยังอยากให้มีการการลงทุนในต่างประเทศมากหน่อยนะครับฉะนั้นกองทุนที่แนะนำเนี่ยค่อนข้างจะเป็นการลงทุนในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มคุณภาพเติบโตเนี่ยครับแล้วก็เป็นหุ้นที่เป็นหุ้นที่มีความยั่งยืนในแง่ของ
ครับผม ครับ อืมครับ
สามารถที่จะเติบโตไปได้ไปได้พร้อมกับตัวเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เป็นกระแสที่เน้นการลงทุนทางสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะมีกองทุน
ครับ ครับผม
เอ็ม เอฟ ซี Global Focus Fund
อืม
นะครับก็จะเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นคุณภาพเติบโตและเป็นหุ้นที่ยั่งยืนด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีกองทุน ทางด้านของยุโรปนะครับขอเรียกเป็นตัวสั้นๆว่า M Euro นะครับแล้วก็
อืมครับผม
ทางด้านของพลังงานสะอาดนะครับคือ M Renew นะครับอันนี้ก็จะเป็นสามกองที่อยู่ในเป็นหุ้นในในกลุ่มคุณภาพเติบโตแล้วก็เป็นหุ้นที่ยั่งยืนด้วยครับ
ครับผมครับที่ผ่านมาผลตอบแทนเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับในแง่ของตัวกองทุน เอ็ม เอฟ ซี Global Focus Fund นะครับผลตอบแทนนับตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบันนี้ก็ผลตอบแทนก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีกว่าดัชนีหุ้นโลกโดยโดยเฉลี่ยนะครับเพราะนั้นเขาจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
ครับผม
แล้วก็ส่วน M M Euro เนี่ยนะครับก็จะเป็นหุ้นทางยุโรปนะครับคือกองนี้เนี่ยเราจัดตั้งมาเมื่อประมาณกลางเดือนมีนานะครับผลตอบแทนปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งพอเทียบกับตัว ดัชนีหุ้นยุโรปนะช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยก็ผลตอบแทนก็จะสูงกว่าดัชนีหุ้นยุโรปพอสมควรทีเดียวนะครับ
อืม ครับผม
ส่วน M Renew เนี่ยก็จะเป็นหุ้นเกี่ยวกับพวกพลังงานสะอาดนะครับ
ครับ
การการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งหุ้นในกลุ่มนี้ก็ทำผลตอบแทนได้ดีพอสมควรครับใน
อืม
year to date นี่ประมาณเจ็ดเดือนเกือบๆจะแปดเดือนนะครับว่าผลตอบแทนก็ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืมครับผม
นะครับก็จะเป็น จะเป็นหุ้นกลุ่มที่น่าจะมีแนวโน้มที่เติบโตไปได้ดีนะครับแล้วก็เป็นหุ้นขนาดใหญ่ นะครับ
ครับผมครับแม่ผลตอบแทนสูงน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับมีนักทุนฝากถามเกี่ยวกับเรื่องของกองทุน เอส เอส เอฟ นะครับผมหลังจากที่ดัชนีตลาดหลักทรัพย์หุ้นไทยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับตอนนี้ยังสามารถที่จะเข้าลงทุนได้อยู่หรือเปล่าครับหรือว่าอาจจะต้องรอให้ย่อตัวลงมาหรือหรือสามารถทยอยสะสม ได้ครับ
ครับในในส่วนของการลงทุน เอส เอส เอฟ นะครับมันเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับเพราะ
ครับผม อืม
ลักษณะของการถือเนี่ยเราต้องถือประมาณสิบปีนะครับ
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยลักษณะของ การที่เราจะ เน้น ทำ market timing ในช่วงสั้นเนี่ยนะครับก็ก็ยังไม่ไม่อยากจะแนะนำมากนะครับผมคิดว่า
ครับ อืมครับผม
ลักษณะที่ดีสุดน่าจะเป็นลักษณะของการทยอยการลงทุนนะครับอย่างเช่นถ้าปีนี้
ครับ
ทางทางนักลงทุนเนี่ยจะ จำเป็นที่จะต้องลงทุนสัก ประมาณประมาณหนึ่งแสนเนี่ยครับเราเราก็อาจจะทยอยลงทุนเป็นเป็นไตรมาสละ
ครับผม
สองหมื่นห้าพัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นเป็นลักษณะแบบนั้นครับ
ครับผม ครับ อืม ครับผมครับขอความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายหน่อยครับที่จะมีการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินในเดือนกันยายนนี้ทางด้านบลจ. เอ็ม เอฟ ซี มีมุมมองอย่างไรบ้างครับ
คือในแง่ของอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับก็ยังยังคิดว่าสำหรับของของประเทศไทยเนี่ย
อืม อืม
นะครับก็ยังน่าจะเป็นลักษณะของการคงอัตราดอกเบี้ยนะครับส่วนของต่างประเทศเองเนี่ยครับของของคณะกรรมการนโยบายการเงินของสหรัฐเนี่ย
ครับผม อืม
นะครับเรื่องเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างจะเป็นที่ ในในในตลาดนะครับมองว่าคงคงคงดอกเบี้ยนะครับแต่ว่า
ครับผม
สิ่งที่ตลาดจับตามองคือในเรื่องของการกระตุ้นเชิงปริมาณเนี่ย
ครับ
จะมีการส่งสัญญาณว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นอาจจะอาจจะกระตุ้นน้อยลงหรือเปล่านะครับ
อืมครับผมครับครับผมครับ ก็สุดท้ายนะครับมีคำแนะนำให้กับทางด้านคุณผู้ชมอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในช่วงที่เศรษฐกิจค่อนข้างที่จะผันผวนพอสมควร
ครับในในในช่วงนี้นะครับ การลงทุนเนี่ยแน่นอนครับว่ามันจะมีความความผันผวนนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการระบาดของตัวโควิด สิบเก้า นะครับ
ครับผม
แต่อย่างหนึ่งก็คือคิดว่าส่วนส่วนสำคัญนะครับในการลงทุนก็คือเราจะต้องมีมีวินัยในการลงทุนนะครับ
อืม
ในแง่ของ การการทยอย ลงทุนแบบสะสมนี่ครับน่าจะเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าลักษณะของความผันผวนของตลาดเนี่ย ถ้าเราดูโดยภาพรวมเนี่ยครับถึงแม้ว่าจะมีความผันผวนเนี่ยแต่ในลักษณะที่เวลาเรามองมองไปข้างหน้าเนี่ยนะครับยังเชื่อว่าในหก ในอย่างน้อยๆหกถึงสิบสองเดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับตลาดยังน่าจะมีทางเป็นขาขึ้นอยู่
อืมครับผม
นะครับฉะนั้นการทยอยลงทุนแบบสะสมแบบมีวินัยเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะครับและอย่างที่เรียนนะครับว่าในภาวะดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำนะครับและในขณะที่ต่างประเทศเนี่ยดอกเบี้ยอาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเป็นไปได้คุณจะเน้นลงทุนในพวกตราสารทุนมากกว่าตราสารหนี้
อืมอืม ครับผม
นะครับถ้าสามารถรับความเสี่ยงจากความผันผวนของตราสารทุนได้ครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับคุณชาวุฒิครับ